สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม ModernCat Game Caster อีกเช่นเคยนะ อ่ะ วันนี้เรามาตีบอสจังยักษ์กันดีกว่า อ่ะคือผมก็นึกทีมสลับสายฟรีตั้งนานอ่ะเนาะกว่าจะนึกออก ก็ช่างมันเถอะถึงเราก็ทำมาให้ดูแล้วกันนะ ซึ่งทีมเรามาใช้การสลับสายฟรีวันนี้นะ จะเป็นทีมนี้เลยสลับสายเตอร์จะเป็นทีมนี้เนาะ ก็แล้วแต่ใครจะใช้ทีมอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมแนะนำประมาณนี้นะ ส่วนวิธีการตีก็น่าจะ easy อ่ะ คือตีตีเถอะไงก็ตายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูทีมนี้ก่อนดีกว่า ทีมสายฟรี ว่าพี่เอาเกราดทำแมวเลยใช่ไหมน้องออกแต่น่ารักทุกคน เกราดน่ารักมาก <laughs> ผมจัดชุดแฟร์ไปแล้วด้วย ด้วยความที่ว่าปั้นมาแล้วไม่ทำอะไรต่อไง แล้วก็เออน้องน่ารักดีก็เลย อ่ะ จัดเป็นรอบคนที่สองแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทีมกันดีกว่า จะใช้เป็นคานอเขียวเป็น damage phase สอง อัสมามาปิด phase แรกนะ แล้วก็เกระ passive คอย heal ขึ้นมา แล้วก็ เก้าเขียว passive boost stat นั่นเองนะ ประมาณนี้ ส่วนการ buff ผมใช้เป็นโจมตีทั้งหมดเลย อ่ะ โอเคเรียบร้อย เราไปดูวิธีการเล่นก่อนเลยดีกว่า ก็บอสตัวนี้นะ อย่าเพิ่งตีมันตอนสอง turn แรกเท่านั้น ผมขอแค่สอง turn นะ อดใจไม่ตีมันไม่ตายหรอกเนาะ อดใจจะไปหาตีมันนะ
何これ何これ。
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
この豚野郎が。
หมูพิโรธ <laughs> อ่ะ จากฮอกจังกายล่างเนี่ย มันก็จะ ตีแรง ถามว่าแรงไหม ก็ตีแรงพอตัวเนาะ skill นี้เป็น skill ที่ผมชอบสุดละ ซูเปอร์ฮอกลวงตาเลือกกันการ์ดเวสคานอคุง จ่ายไปหนึ่งใบนะ เลื่อนการ์ดโง่ๆไปหนึ่งนะ ชื่ออะไรน้องชื่อแบบ การ์ดขึ้นมาถือว่าสวยนะ โอ้โหตูตูมันตี
スーパーロースイリュージ
ซูเปอร์โรซุยเลียชัน
ョンの匂うぜ。
งำ โยชิ อ่าฮะ เรา เดี๋ยว เราเก็บนี้ดีกว่านะ เราได้การกีฬาเราก็ใช้ไปเลย กีฬามันดียังไง มันฮิวแต่เราเกรดเพิ่มไปนะ
使命を果たすまで。
อ่ะ อ่ะ ชิบหายเรื่องการดัด อืม
スーパーホークイリュージョン。
เออ อันนี้ผมเบลอนะ
スーパーロースイリュージョン。
อันนี้ผมเบลออย่าหาทำตามนะ
ローリングハマーター。
อันนี้ผมเบลอแล้วเนี่ย ผมลืมเลื่อน ก็ช่างมัน ละเอสคานอคงลูกขอปิดให้หน่อย เอสคอนอตีไปเลย เอสคอนอร์ สับหัวโยกไปดิ อันนี้เลยนะ เอาเลยการมันไปหนึ่งก่อน นี่ไง ถึกถึก
匂う、匂うぜ。
โยชิฮะ โอเค เรา เราดูเรื่องหมดไปได้มา เดี๋ยวเราดูด เลือด ร้อยสติลกันมาก่อนนะ มีการบอกดูดเลือดด้วย สำหรับใครที่ของมาแข่งก็อย่าเบลอนะ <laughs> ให้เลื่อนการ์ดดัดก่อนเนาะ เพราะว่าเวลาพุ่งชนเพื่อนเกตอะ การ์ดเต็มมืออยู่ หมายความว่า อันติก็จะไม่ขึ้นมือ เพราะฉะนั้นก็ทำให้อันติขึ้นมือเองดีกว่าเนาะ อืม เรียบร้อย แปดล้านสาม
このモンスターブロックで。
โอเค เราขึ้นมาอีกเฝือแล้วแล้วอันติเอสคานอคุงมาเหมือนเดิมอะเนาะ ที่ง่ายๆคืออย่าไปตีมันอะนั่นแหละก็ชนะแล้ว ถามว่าผมเอากีฬามาเล่นดูป่ะ ก็เพราะอย่างเงี้ยผมเลยเอากีฬาขึ้นมาเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เราใช้กีฬาว่าพาสซีฟมันฮิวจากเกนะดูมันฮิว ฮิวแรงปะล่ะ แทบเป็นอมตะเลย
スーパーロースイリュージョン。
ตีเกียร์หลายับยับนะ แล้วก็อันติของน้องเกียร์หลาเนี่ยเป็นการถอนตั้งท่าด้วย มา ถอนตั้งท่าไป คานอตีปลาคืออซันดับบีบไข่ ก็ไม่น่าจะรอดเนาะ พันลากไม้เถาวัลย์กระแทกยอดหน้าไปหนึ่งที
ピアシングルーツ。
จึ๊กแปะ นี่ไงโคตรแรง หยิบ เดี๋ยวไม่ใช่ป่าไม่ใช่เดี๋ยววันพูดผิด อ่ะ กระโดดเหยียบไป ฮึบ ชวิง เกมโอเวอร์ ตั้มเรียบร้อย แปดล้านแปด ชิวๆ มา เดี๋ยวเรามาเล่นอีกสักตาหนึ่งนะ คือตาเนี้ยเราใช้เป็น damage จากป่าหมดเลยเนาะ แต่ตอนนี้เล่น damage จากดัตทั้งหมดบ้าง แล้วก็ ส่วนใครจะเอาไปลองผสมกันว่าใครจะ ulti turn ไหนก็แล้วแต่นะ พอดีตาได้ผมลอง test ไปแล้วก็ ก็เลยเอ็มีตาที่สามนั่นเองแหละ <laughs> ถามว่าทำไมผมถึงผมเพิ่งมาทำแบบทีมตีตอนวันนี้เนี่ยทำตั้งแต่วันอังคาร ก็เหตุมันก็ไม่ยากครับผมก็ ไม่เชิงอู้อ่ะเขาเรียกว่า <laughs> ไปบ้าทำ damage แข่งคนในกิลด์อยู่ อ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ คือถามว่าผมเอาเกียร์หลายมาผมบอกเอา passive ใช่ไหม แล้วก็คุณดูมีสี่ตัวใช่ไหม แล้วเวลาเกียร์เต็มทั้งสี่ตัว เกียร์หลักมันฮิวแลนนะครับบอกก่อน
スーパーロースイリュージ
ตีมาตีมา
ョン。見よう、見ようぜ。
อือหือกินนี่มันอาหาร อร่อยเจ็บ นี่เลยนะ คิดสภาพอะ สี่ ห้า สี่ ยี่สิบอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เวลาฮิวขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ ก็คือฮิวหนุกหนากันเลยนะ สอง สาม สี่ เยอะไป ดูน้องฮิว โป๊ะฮิวเป็นแสน ฮิวเป็นแสน แขนไม่ได้จับ
スーパーフォークイリュージョン。
เพิ่มเกรดให้ผมฟรีๆนะ สิ่งที่ดี เออ เราก็เอา อืม เราอย่างนี้ดีกว่า อ่า เจอคูเอลซัน แล้วก็ดับบีบไข่ไป เก็บเกรดอันติน้องมาก่อนมา คือไปก่อน จัดไปเลยดัต วิกพอยเน้นๆ
死ぬなら早くしろ。眠くなってきたぜ。
選択肢はたった一つ。
ชิโนบิฮะ บอเกงกีทุ่มเลย ก็เรียกบอเกงกีทุ่ม ปั๊ม เรียบร้อย ห้าล้าน
このモンスターブロックで。
โอเค เรารัด อันติเอ้ยยังยังไม่เลื่อนขั้นการ์ด ยังไม่เลื่อนเกาอยู่อ่ะกันการ์ดไม่ขึ้นไว้ก่อน นี่กันไว้ก่อนมา ดูมันตีนะดู damage มันนะ มันตีแรงนะ โอเค พยายามเก็บการ์ด debuff ไปนะ คิว เป็นไงเต็มหลอดทีเดียว คิวแรงปะล่ะ
スーパーフォー
อ่ะ
スーパーロース。
ตีมา เราใช้ ulti น้องเกราด ของตั้งท่า คูเอลซันดัตบีไป อ่ะอันนี้ผมว่าไม่น่ารอด ขอวันพันขึ้นมากระแทกยอดหน้าว่ะ อืมเรียบร้อย เจ็บๆเลยอ่ะ ไปเอาตั้นตีไป บอสเกงกีอีกรอบนึง
死ぬなら早くしろ。眠くなってきたぜ。
選択肢はたった一つ。死のみ。はっ。
นี่ไงตัวระเบิดไป อันนี้ก็จะเป็นทีมสลับสายฟรีเนาะสำหรับการตีบอสหมูฮอก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ